kalasin ครับอยู่ที่ไกลครับ วันนี้ครับกับ นะครับสำหรับพวกเราจอห์นแบนด์ก็จะเล่นเพลง
แล้วเกวียนก็ไม่ใช่เกวียนพร้อมใช้งานมันเป็นเกวียน จอดทิ้ง
บางคืนเราเศร้าตรงฤทัย เฝ้า แต่คิดถึงเธอสัญญา จะไม่ขอเปลี่ยนแปลผ่านไป โอ้ที่รักและยังเปลี่ยนไป ในหัวใจคอย เอาว่าสมัครวันพุธ เมื่อยามที่เธอท้ายที่เธอ สิ่งสุดท้ายที่เธอ
นี่ตัวจริงเลยใช่ไหมครับนางนพมาศสวัสดีค่ะ เป็นวันนี้นะวันที่8นางนพมาศก็ช้างนะครับ ปีนี้
ปีนี้ขึ้นเกวียนค่ะ
ให้นางนพมาศขึ้นเกวียนครับ แล้วขึ้นโดด้วยนะ
การนำกิจกรรมต่างๆนะคะของปีนี้ไทยสู่ความยั่งยืนค่ะลำดับต่อไปดิฉันเรียนเชิญค่ะ
ช่วยทำให้งานลอยกระทงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันแซ่บนัวมากขึ้น ก็ประมาณ 20 นาทีเพราะฉะนั้นจะขมวดเรื่องนี้ให้มันสั้นกระชับแล้วก็เข้าใจง่าย กำมลาไสยนะครับ เราก็จะจำแล้วก็จะบอกว่าการลอยกระทงนั้นมีวัตถุประสงค์3อย่างครับพม่าไม่ได้บูชาพระอุปคุตในวันเพ็ญเดือน12นะครับเขาบูชาพระอุปคุตกันในวันเพ็ญพุธ มันสืบกันมาเป็นพันปี จากสถานเนี่ยนะฮะเอาไปลอยตามแม่น้ำเนี่ยนะครับ เราอยู่โคกครับ ท่านที่เคยไม่สอกเคาะไหมครับคุณยกมือนิดหนึ่งจะได้มีส่วนร่วมเคยใช่ไหมกูแก้กูสาเคย เพราะว่านะครับเพราะว่าผมที่เขมรเพราะฉะนั้นมันเกิดก่อนสุโขทัย เอาละครับเหล่านี้คือกระทงผมไปพูดอย่างนี้หลายครั้งคนก็บอกว่าอ้าวอาจารย์ถ้าอย่างนั้นต่อไปเราเลิกลอยกระทงนี่ก็ไม่ใช่กระทงอย่างงู้นถึงเป็นกระทงนะไอ้นี่ไม่ได้ลอยตามพิธีวันเดือนก็ไม่ใช่ผมบอกว่าถ้าคนพูดอย่างนี้แสดงว่าไม่เข้าใจเรื่องวัฒนธรรม อดีตไม่มีไม่เป็นไรครับอย่าไปซีเรียสตามข้อมูลวิชาการแต่สิ่งสำคัญคือเมื่อมันปรากฏอยู่ในสังคมปัจจุบันเนี่ยเราต้องให้ความรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีการเลื่อนไหลและเปลี่ยนแปลง แล้ววันหนึ่งมันกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของสังคม นี่คือสิ่งที่เราพูดกันมาอะไรคือแม้เป็นวัฒนธรรมประดิษฐ์แต่วันนี้มันอยู่ในจริตความรับรู้ของผู้คนทั่วไปต้องดึงออกมาใช้ดึงศักยภาพมันให้เต็มที่เหมือนกับที่กาฬสินธุ์ของเรากำลังจะนำลอยกระทงมาจัดใหญ่ในวันเพ็ญเดือน12ที่จะถึงนี้นะครับซึ่งนะจำเป็นที่จะต้องเอาเรื่องความหมายเดิมการบูชาแม่น้ำการใช้วัสดุธรรมชาติการระลึกถึงบุญคุณของบรรพชนที่ทำให้เรามีอยู่กินข้าวเราก็กินเสื้อนางกินปลาเราก็กินเสื้อนางนำสู่และในขณะเดียวกันก็มีกิจกรรมที่เป็นความบันเทิงของสังคม ประกวดนางนพมาศนะครับวงดนตรีนะครับ ไม่กระทงอีสาน ที่ไม่ได้ลอยไหลไปตามน้ำแต่เป็นการ
ซึ่งวันนี้ รางวัลที่2ค่ะเป็นจาก วัสดุนะคะกระบวนการทำงานเป็นทีมนะคะความคิดที่ ภัทรวดีพัฒนโพค่ะ ตั้งสุดถนอมค่ะ ท่านอาจารย์เกษมสรรเหลื่อมกุมารค่ะ
Ladies and gentlemen, now we are the processing of the parade of the beautiful competition ladies from ลอยกระทง นางนพมาศ
คันที่2จะเป็นตัวแทนจากวัดป่าทุ่งศรีเมืองนะคะ เป็นตัวแทนจากวัดประชานิยมค่ะ และตามติดมาด้วยตัวแทน จากวัดชัยสุนทรค่ะ และคันสุดท้ายนะคะเป็นตัวแทนจากวัดหอไตรปิตการามนะคะซึ่งทั้งหมดนี้คือตัวแทนจาก ใช้การแห่อยู่ด้านบนนะคะนำกระทงอยู่ด้านบนเกวียนและแห่รอบเมืองกาฬสินธุ์นะคะ ให้กับสาวงามนะคะทั้ง 16 ท่านในวันนี้ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเชิญหัวหน้าส่วนราชการนะคะเพื่อที่จะบันทึกภาพร่วมกับน้องๆด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะ และนี่ก็คือความงดงามและการสืบสานนะคะประเพณีนะคะวัฒนธรรมในส่วนของงานลอยกระทงประจำปี 2565 วันนี้นี่แค่คือน้ำจิ้มนะคะสำหรับสาวงาม
好，我叫柳诗诗，今天来负责主任，欢迎大家来参加水灯节举办，今年18日在古南京公园举办，请大家来参观我们的灯。
Night for our ceremony. And you?
嗯，我
จราจรค่ะท่านพันตำรวจโทอาทิตย์จันทาค่ะรองผู้กำกับการจราจร ค่ะและท่านสุดท้ายค่ะท่านเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะท่านนายกเทศมนตรีเมือง
And the most important person, the mayor of Kalasin City of
ในครั้งนี้ค่ะ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับมีลอยกระทงหลังจากที่มี บุญออกพรรษาเดือน 11 ส่วนประเพณีลอยกระทงของเราก็คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 และตลอดระยะเวลาของการออกพรรษาจนกระทั่งถึงลอยกระทงก็เป็นห่วงที่พวกเราผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราการจัดกิจกรรมของเราเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมนี้เราจะทำอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องประเพณีลอยกระทงสถานที่ของเราก็ร่วมกิจกรรมประเพณีลอยกระทงเนี่ยแห่ เมื่อสักครู่บอกว่าจะแห่เกวียนรอบเมืองอย่างนี้เหรอบอกไม่รอบเมืองหรอกครับเส้นทางไปไม่ไกลเพราะว่าดูเกวียนแล้วก็ไม่น่าจะไปได้ไกลรอบเมืองแล้วก็ในช่วงงาน มหกรรมโปงลางแพรวากาชาดนะครับสำหรับข้าราชการที่ย้ายมาใหม่ยังไม่ได้ อนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทรก็จะเข้าสู่ถนนภิรมย์ครับผ่าน ร้านแต่ก็เพียงพอที่จะ ประชาสัมพันธ์ได้แล้วก็มีวงเวียนต่างๆ2ประกวดกระทง3ประกวดการบรรยายไม่น้อยกว่า2ภาษา
หนึ่งที่สำคัญนะคะเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลความปลอดภัยไม่ว่า
ฮะ แหมเมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดมาทำลายความรู้เกี่ยวเรื่องของลอยกระทงผมมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ทั้งเรื่องของการดูแลเรื่อง จัดการจราจรด้วยนะครับทุกอย่าง
ส่วนในงานลอยกระทงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่มีความสำคัญ เพราะว่าการประดิษฐ์กระทงนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่
คณะกรรมการได้จัดสรรมาก็คงจะ เป็นสาวงามที่มีอายุระหว่าง 15 ไม่เกิน 25 ปีค่ะก็ เป็นมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะคะเราอยากได้สาวงามเมืองกาฬสินธุ์นะคะ4 นิ้วนะคะไม่เกิน4 นิ้วนะเพราะปกติเราเห็นนางงามที่สูงมาก7 นิ้ว8 นิ้วเราไม่ได้อยากเห็นภาพนั้นเราอยากได้ภาพที่สวยใสแล้วก็น่ารักน่ารักนะคะของนางงามนพมาศเรานะคะ ส่วน
วัฒนธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็ท่านรองผู้กำกับจราจรจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะตลอดจนแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านค่ะดิฉันอยู่3กิจกรรมหลักๆนะคะก็ตั้งแต่สงกรานต์นะคะก็อุดหนุนงบประมาณให้ 100,000 บาทนะคะแล้วก็แห่เทียนประเพณีของเรานะคะเว้นไปประมาณช่วงโควิดนะคะแต่ว่าโควิดเมื่อกี้ก็น่าจะจัดแบบซอฟๆไปชมนะคะท่านนายกที่ได้จัด กิจกรรมมาเพื่อพี่น้องในเทศบาลแล้วก็ตลอดจนหลายๆเราเชื่อมั่นว่าจริงๆต่อไปตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีเมืองก็ พยายามอำเภอนะคะ135 ตำบลงบประเพณีที่สนับสนุนก็สนับสนุน22คลอง14ทุกอำเภอแล้วก็
กระทงพื้นบ้านของเราเนี่ยทำจากกาบกล้วยแล้วก็เอามาทำเป็นสามเหลี่ยมพวกเราจะเรียกว่ากระทงหน้าวัว ข้อเท็จจริงจริงๆนะครับ ที่ท่านอาจารย์ยุทธพงศ์ท่านพูดถึงว่า เมื่อออกพรรษา ขึ้น15ค่ำเดือน11ก็จะมีพิธีลอยกระทงบางครั้งก็ลอยกระทงกันทั้งปีแล้วนาคก็จะขึ้นในช่วงออกพรรษาวันออกพรรษานะครับก็เป็นความสนุกสนานทางน้ำเป็นความสำคัญทางน้ำเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นประเพณีส่วนประเพณีที่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เป็นงานประเพณีระดับจังหวัด อย่างเช่นของจังหวัดอื่นเขาก็มีบุญพระเวทบุญบั้งไฟบุญอะไรต่อมีอะไรแต่บุญสัมหานี่ยังไม่มีใคร ทำเพราะว่ารู้สึกว่าจะทำแล้วก็ยากแต่เราก็มิตรแล้วก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงลำลึกถึงอดีตนายเจ้าเมือง ที่เสียชีวิตไปแล้วผู้ที่เสียกองทัพผ่านกาฬสินธุ์แล้วมากวาดต้อนผู้คนเอากำลังเพื่อที่จะรวบรวมสมัครไพร่พลไปตีกรุงเทพก็มาชวนเอาพวกเราจะว่าไปแล้วก็เป็นพวกภูลาวที่ย้ายมาจากไอเวียงจันทร์ย้ายเข้ามา
ผมต้องขอใช้คำว่า ปรบมือให้กับ5ทหารเสือที่อยู่ข้างบนเวทีของเราด้วยครับนะครับแล้วก็เรียนสื่อมวลชนนะครับท่านแขกผู้เกียรติที่เดินทางมาร่วมนะครับ ผมไม่รู้เห็นเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ที่จัดท่านผู้ชมครับแขกผู้เกียรติครับ background ด้านหลังเรานับมูลค่าไม่ได้เลยกับ2ตึกที่อยู่ด้านหลัง วันนี้ศักยภาพของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้แสดงออกถึงศักยภาพ ของ ความเป็นเมืองกาฬสินธุ์อย่างแท้จริงนำนพมาศเข้ามารวมทั้งการ create งานผมยังประทับใจท่านรองผู้กำกับที่บอกว่านี่เรากาฬสินธุ์พี่น้องที่เดินผ่านมาผ่านไปได้เห็นถึง เว้าอีสานเว้าภาษาไทยนะครับแล้วฝรั่งไม่หนำซ้ำครับวันนี้ผมได้ยินภาษาจีนยังคิดว่าผมอยู่เมืองปักกิ่งเลยขอเสียงปรบมือให้กับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์อีกครั้งหนึ่งครับผมนี่คือความอลังการมากๆครับผมว่างานแถลงข่าวงานนี้เนี่ย ถ้า100นี่ 99% ครับอีก 1% นี่ก็คงเป็นความผิดพลาดของสายตาผมนี่เองนะครับ แต่ทีนี้ในนามของสื่อมวลชนนะครับเราเห็นความประทับใจก็อยากจะให้พวกเราถ่ายทอดอะไรที่มันเป็นความแตกต่างนะครับวันที่8เนี่ยผมมีความรู้สึกว่า เหมือนกับท่านนายกว่าคนที่เอ็ดงานปกติแล้วมีกระทงเฉยๆเกวียนเรา การย้อนรอยประวัติศาสตร์ผมคิดว่ามันจะเป็นหน้าหนึ่งวันนี้พวกเราได้มาฟังผู้ที่เป็นปราชญ์ของความเป็นกระทงแล้วนี่ มันมีความรู้สึกฮึกเหิมแล้วนี่เป็นการเริ่มต้นของการตีระฆังของความเมืองกาฬสินธุ์ผมรบกวนปรบมือให้เทศบาลอีกครั้งหนึ่งครับผมไม่รู้จะชมอย่างไรนะครับงานครับว่าในนามฐานะของ
เยาวชน ผมอยากจะให้ท่านนายกนะครับแต่ก็จะขอเงินผ่านท่านนายกองค์การครับว่าขอรางวัลเพิ่มสัก3รางวัลให้ผมหน่อย รางวัลก็คือผมอยากเห็นการพัฒนาในเรื่องราวของประชาสัมพันธ์ครับให้นักเรียนนักศึกษาครับสัก3นาทีไม่เกิน3นาทีในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาป.ตรีครับอัดลง TikTok ก็ได้ภายใน3นาทีเกี่ยวกับงานของประเพณีของเราเราจะต้องดึงความเป็นรากเหง้าของเยาวชนเหล่านี้ขึ้นมาให้ไม่ต้องตัดต่อครับอะไรก็ได้ที่เขาคิดว่ามันเป็นวัฒนธรรมของกาฬสินธุ์เป็นวัฒนธรรมของลอยกระทง
ครับอาจารย์เชิดชัยครับไม่มีปัญหาเลยครับ คือให้ทำคลิปวิดีโอของเยาวชนเพื่อที่จะประกอบกับการจัดประเพณีลอยกระทงในเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับท้องถิ่น นี่คือท้องถิ่นเราครับเราจะมีประสบการณ์อย่างไรคิดอย่างไรก็ทำเป็นคลิปนำเสนอออกมาเป็นคอนเทนต์เราก็จะมีการประกวดแล้วก็ให้รางวัลด้วยแล้วก็จะมอบเป็นเงินรางวัล ในวันที่เราจัดงานบนเวทีนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาครับคิดว่าทำไม่ยากแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรามีการบรรยายสองภาษาของแต่ละคุ้มวัดซึ่งสามารถที่จะให้รางวัลเฉพาะของผู้ที่บรรยายดีบรรยายสองภาษาท่านจะพูดภาษาอะไรก็ได้ แล้วถ้าใครพูดดีใครมีสตอรี่ที่ดีก็จะได้รางวัลอันนี้เรามีอยู่แล้วอยู่ในกิจกรรมผมอาจจะบกพร่องก็คือไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับแต่ก็ทำได้อาจารย์เอาเป็นว่าไม่มีปัญหาครับขอบพระคุณอาจารย์มากๆที่แนะนำแล้วก็จะได้บรรจุเป็นอะไรเป็นกิจกรรมหนึ่งของงานประเพณีลอยกระทงของเราในปีต่อๆไปด้วยครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะมีท่านใดที่ อยากจะสอบ
นะครับเชิญชวนที่สวนสาธารณะกุดน้ำกินในประเพณีลอยกระทงครับขอบพระคุณครับ
ค่ะและสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณผู้ที่ให้เกียรติมาแถลงข่าวกับเราทุกท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติเดี๋ยวบันทึกภาพร่วมกันนะคะเพื่อเป็นค่ะท่านแขกผู้มีเกียรติที่ได้ให้เกียรตินะคะซึ่งวันนี้เรียกได้ว่าเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นจากท่านสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะรวม ค่ะและเรียกได้ว่าในส่วนของท่านที่จะวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์และการประกวดนางนพมาศค่ะ
Yes, we have many activities such as to make the Krathong competitions and Nang Noppamat competition at our
ขอเสียงปรบมือนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นการสืบสานประเพณีนะคะ